หากรู้วิธีดับทุกข์ความสุขจะอยู่กับเราได้แบบยั่งยืน เรื่องราวของเจ้าหมาจอมป่วนที่ไม่ได้เป็นแค่หมาธรรมดาทั่วไป เพราะมันเป็นผีหมาอายุ 500 ปี ที่พร้อมจะมาหลอกหลอนมนุษย์จนปั่นป่วนไปทั่วมั่วไอตัวอีลุงตุงนางไม่คิดเหมือนกันว่าจะมานั่งดูหนังหมาผี และเรื่องราวของเจ้าหมาแวมไพร์จะเป็นจังไดเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดี ทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอ คุณหมาแวมไพร์ให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดาหากคุณเป็นคนที่ชอบเคี้ยว กินจุกกินจิกกินแบบตายอดตายอยากเราขอเสนอขนมขบเคี้ยว ที่จะทำให้คุณเคี้ยวจนเมื่อยกราม เม็ดมะม่วงหิมพานต์บ้านน้องชารีฟมีทั้งแบบอบเกลือ เคลือบน้ำตาลคั่วติดเปลือกแบบใบ อีกทั้งยังมีกะละแมหลากรสกล้วยไข่ฉาบหลากหลายสไตล์และขนมปั้นกลีบไส้ปลาแสนอร่อย กินกินไปเถอะครับ ความอ้วนค่อยลดพรุ่งนี้ มีลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปคำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง แล้วข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆก็ขออภัยด้วยเพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง เรื่องราวเริ่มขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในทรานซิลเวเนีย สถานที่ซึ่งมีแต่สิ่งลี้ลับมากมายก่ายกองเป็นยองใหญ่ และในขณะที่ทุกอย่างกำลังเงียบสงัดจู่ๆก็มีหมาตัวหนึ่งพุ่งแวบๆเข้ามาในบ้านหลังนี้ และทำการแอบแดกเยลลี่สีแดงที่อยู่บนโต๊ะรับประทานอาหาร และพุ่งแวบๆหายไปซะอย่างนั้นซึ่งมันก็ทำให้เยป้าคนนี้ต้องตกใจเพราะไม่รู้ว่าเยลลี่ของเธอมันลดลงไปได้ยังไง แต่เยป้าก็มึนงงได้แค่แป๊บเดียวจู่ๆเจ้าหมาตัวนี้ก็แวบเข้ามาอีกรอบพร้อมกับแดกเยลลี่โชว์ยายป้าทำให้ยายป้าตกใจอีกรอบเพราะไม่เคยเห็นหมาแปลกประหลาดแบบนี้มาก่อน แม่งใครจะไปเคยเห็นหมาอะไรแวบไปแวบมา และพอเจ้าหมาตัวนี้ขโมยกินเยลลี่จนอิ่ม มันก็รีบกลับมาหาเจ้าของที่บ้าน แต่ตาแก่คนนี้ที่เลี้ยงเจ้าหมาประหลาดก็บอกกับเจ้าหมาที่ชื่อแฟงว่า ตอนนี้เขาป่วยหนักจนไม่มีแรงจะทำอะไรต่อไปแล้ว ว่าแล้วตาแก่ก็วูบและตายห่าไปหน้าตาเฉยอ้าวนึกจะตายก็ตาย ในขณะเดียวกันที่หมู่บ้านซอกกราวแห่งหนึ่ง ที่ตอนนี้แม่ลูกคู่นี้เพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ แต่เด็กน้อยที่ชื่อเอ็ดก็บอกว่าไม่อยากมา เพราะไม่รู้จักใครแถวนี้เลยสักคนเพิ่งมาจะไปรู้จักได้ไง และที่แม่ต้องย้ายมาอยู่ที่หมู่บ้านซอกกราวแห่งนี้ก็เพราะเธอมีอาชีพเป็นครูสอนดนตรีที่ถูกย้ายให้มาช่วยเหลือโรงเรียนดนตรีที่กำลังจะโดนปิด และพอบักเอ็ดมาถึงโรงเรียนในวันแรก มันก็มาเจอกับเด็กสาวหน้าตาจิ้มลิ้ม เธอมีชื่อว่าสกาล่าบักเอ็ดที่เจอกับสกาล่าเป็นครั้งแรกก็ตกตะลึงเติงๆเพราะสกาล่าแจ่มกว่าสาวๆที่เคยเจอมาทั้งหมดไม่เสียใจแล้วที่ย้ายมาอยู่ที่นี่ จากนั้นสองแม่ลูกก็เข้ามาที่ห้องซ้อมดนตรี และเห็นว่าตอนนี้นักเรียนกำลังซ้อมไปอย่างเพลิดเพลิน แต่ก็ไร้ซึ่งจังหวะจะโคน และไม่มีความน่าฟังเลยสักนิดครูใหญ่ก็เลยบอกให้แม่ของบักเอสทำยังไงก็ได้ให้เด็กพวกนี้น่ะเล่นดนตรีเหมือนกับที่ชาวบ้านชาวเมืองเขาเล่นกัน แม่ที่อยากจะโชว์ว่าลูกเอสน่ะเก่งเรื่องการตีกลองก็เลยบอกให้บักเอสไปตีให้เพื่อนๆฟังสักหนึ่งกระบวนท่า บักเอสที่โดนมัดมือชกกันเลยมานั่งตีกลองให้ทุกคนฟัง แต่ก็ยังตีได้ไม่กี่ทีจู่ๆบักเอสก็หงายท้องหงายไส้จนทำให้ทุกคนต้องพากันหัวเราะและหยิบเอามือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเพราะไม่เคยเห็นใครทุเรศทุรังแบบนี้มาก่อนแม่งอยู่ดีๆก็มาหงายท้องโชว์ซึ่งมันก็ทำให้คลิปการหงายท้องหงายไส้ของบักเอสว่อนกระจายไปทั่วโรงเรียนจนบักเอสกลายเป็นคนดังตั้งแต่วันแรกที่ย้ายมาเรียนที่นี่ดังในเรื่องความทุเรศทุรังบักเอสก็เลยเสียอกเสียใจเพราะไม่คิดว่าชีวิตจะต้องมาเจออะไรแบบนี้ และในขณะที่กำลังเซ็งจู่ๆแม่ก็มาบอกว่าญาติห่างๆของเราเพิ่งจะตายห่าเอก็เลยได้รับมรดกชิ้นสุดท้ายจากญาติผู้ล่วงลับซึ่งมันก็ไม่ใช่ของมีค่าอะไรมากมายเพราะมันคือเจ้าผีหมาจอมป่วนที่ไประรานชาวบ้านด้วยการแอบแดกเยลลี่ในตอนแรกนั่นแหละครับบักเอก็ไม่ได้รู้สึกดีใจ หรือชอบใจเลยสักนิดนั่นก็เพราะตอนนี้กำลังเซ็งกับชีวิตมิหนำซ้ำยังต้องมาเลี้ยงหมาตัวนี้อีกแม่งเอ้ยแค่ลำพังตัวเองก็จะเอาไม่รอดอยู่แล้วตามมาที่ไอ้สองตัวนี้คนผู้หญิงชื่อด็อกเตอร์วอลฮอลเรียกสั้นๆว่าเจวอลส่วนคนผู้ชายชื่อแฟรงค์มันเป็นผู้ช่วยของเจวอลหรือบางครั้งก็อาจจะเป็นผัวก็คือแล้วแต่เจวอลอยากจะให้เป็นอะไรและสิ่งที่เจวอลกับบักแฟรงค์กำลังทำอยู่ก็คือการผลิตครีมที่จะทำให้หน้าอ่อนเยาว์นั่นก็เพื่อที่เจวอลจะได้ร่ำรวยและมีชื่อเสียงเหมือนที่เจต้องการแต่ที่ทำไปก็ไร้ประโยชน์สิ้นดีปรีดาเพราะครีมของเจวอลมันห่วยแตกก็เลยไม่ประสบความสำเร็จสักทีแต่จู่ๆเจ๊ก็มาเจอกับคลิปของยายป้าที่โดนผีหมาหลอกในตอนแรกเจ๊ก็เลยคิดที่จะจับเจ้าผีหมาตัวนี้มาทดลองเพื่อจะสกัดเอา DNA ของผีหมามาทำครีมทั้งๆที่ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่าแม่งคิดเอาเองเป็นตุเป็นตะซึ่งเจ๊กับบักแฟรงก์ก็สืบแบบมั่วๆจนรู้ว่าตอนนี้เจ้าผีหมาอยู่ที่บ้านของบักเอสไอ้สองตัวนี้ก็เลยแอบมาส่องว่าผีหมามันอยู่ที่นี่จริงหรือเปล่าแล้วก็จริงๆนะครับรอตอนนี้เจ้าแฟรงก์กำลังแอบมากินเยลลี่ทำให้เจ๊วอต้องตาโตแต่ก็ไม่สามารถจับเจ้าผีหมาตัวนี้ได้เพราะยังไม่รู้ว่าจะจับยังไงเดี๋ยวไปคิดแผนก่อนเช้าวันต่อมาบักเอสก็ต้องไปเรียนตามปกติแต่เขาไม่สามารถเอาหมาไปโรงเรียนด้วยได้ก็เลยเอามาผูกไว้ที่ต้นไม้หลังบ้านทำให้หมาดวงซวยที่เพิ่งจะมาอยู่ใหม่ต้องกลายเป็นหมาวาเวที่ใครก็ไม่ต้องการซะอย่างนั้นชีวิตแม่งโคตรเศร้าและอีกสักพักบักเอสก็มาถึงโรงเรียนและมาเห็นรูปหงายเงิบของตัวเองติดอยู่ที่ตู้ล็อกเกอร์ทำให้บักเอสต้องหงุดหงิดเพราะไม่ชอบการที่จะต้องถูกล้อในท่าหงายเงิบแถมเขายังต้องมาตีแท่งเหล็กโง่ๆทั้งที่ซ้อมการตีกลองมาทั้งชีวิตเบื่อชิบหายและในขณะที่ทุกคนกำลังพากันฝึกซ้อมจู่ๆครูใหญ่ก็เดินเข้ามาแล้วบอกว่าอีกไม่นานโรงเรียนจะปิดกิจการไม่ต้องซ้อมให้เสียเวลากันหรอกเด็กแม่ก็ไม่อยากจะให้เด็กทุกคนต้องเสียกำลังใจเธอก็เลยบอกว่าถ้าพวกเราชนะการประกวดโรงเรียนนี้ก็จะเปิดสอนเหมือนเดิมอย่าไปคิดมากทุกปัญหามีทางออกแต่ถึงกระนั้นอีเด็กพวกนี้ก็ไม่อยากจะให้บักเอสเข้ามาร่วมวงบักเอสมันก็เลยยิ่งเครียดแล้วรีบกลับมาที่บ้านนั่นก็เพื่อปลดปล่อยอารมณ์กับกองชุดสกาล่าที่ปั่นจักรยานผ่านมาเขาได้ยินเสียงรัวกองของบักเอสทำให้สกาล่าต้องประทับใจเพราะไม่เคยได้ยินการตีกลองของใครที่รัวได้ถึงขนาดนี้มาก่อนแม่งโคตรบอกคนแม่รัวจากนั้นบักเอสก็มาที่สวนหลังบ้านเพื่อมาดูว่าเจ้าหมายังสบายดีอยู่หรือเปล่าซึ่งมันก็ทำให้เห็นว่าบักแฟงมันเข้ามาอยู่ในร่มเพราะแสงแดดมันร้อนแรงเนื่องจากมันเป็นหมาแวมไพร์ที่กลัวแสงแดดมากกว่าหมาตัวอื่นนิดหน่อยบักเอสก็เลยรีบพาน้องแฟงเข้ามาในบ้านและถามว่ามึงอยากจะกินอะไรเจ้าหมาโง่บักแฟงที่หิวกระหายมาทั้งวันก็บอกว่ากูอยากจะกินเยลลี่สีแดงพอจะมีให้กูแดกบ้างไหมบักเอสก็ตกใจและคิดว่าน่าจะหลอนไปเองเพราะเกิดมาก็ยังไม่เคยเห็นหมาพูดได้มาก่อนแต่บักแฟงมันก็พูดไม่หยุดทำให้บักเอสต้องชักตาตั้งและสลบสลายไปซะอย่างนั้นบักแฟงที่เบื่อกับเด็กน้อยสมองเทิมก็เลยทำการเปิดตู้เย็นเพื่อจะเอาเยลลี่สีแดงมากินเนื่องจากมันเป็นหมาแวมไพร์และกินเยลลี่สีแดงเป็นอาหารหลักแต่ที่ปกติแวมไพร์ทั่วไปมันจะกินแต่เลือดแท้ๆเป็นผีผ่านเราผ่ากอกินแต่เยลลี่จากนั้นบักแฟงก็มานั่งรอให้บักเอสฟื้นจากการสลบบักเอสที่เพิ่งจะฟื้นขึ้นมามันก็ต้องตกใจอีกรอบเพราะคิดว่าเมื่อกี้เป็นแค่ความฝันบักเอสก็เลยถามว่าทำไมมึงถึงพูดได้เจ้าหมาก็บอกว่าบอโรเพราะพอกูพูดมันก็พูดได้เลยรู้แค่นี้แหละจากนั้นคำถามมากมายก็หลั่งไหลมาจากบักเอสบักแฟงก็บอกว่ากูเป็นหมาแวมไพร์ที่มีอายุแค่ 500 ปี แต่ก็ไม่ใช่ผีหมาดุร้าย อาจจะกลัวแสงอาทิตย์นิดหน่อย แถมยังเลี้ยงง่ายมากๆ แค่หาเยลลี่สีแดงให้เด็กก็แค่นั้นเองเลี้ยงง่ายๆสบายๆไม่เรื่องมาก และในคืนนั้นไอ้สองตัวนี้ก็มาที่บ้านของบักเอสแต่ก็ยังไม่ทันได้เข้าไปในบ้านเพราะบักแฟงมันก็รู้ทัน และทำการแวบไปแวบมาพร้อมกับโฉบเฉี่ยวเสื้อผ้าของบักแฟรงค์จนทำให้มันต้องล่อนจ้อนแบบนี้ มันก็เลยร้องแหกปากโวยวายและรีบวิ่งกลับไปที่รถทันที แต่เจ้าผีหมาก็ไม่จบแค่นั้นเพราะมันก็แวบเข้ามาเยี่ยวใส่แผงไฟในรถไฟก็เลยช็อตจนมีแต่ควันพวยพุ่งออกมาไม่หยุดไอ้สองตัวนี้ก็เลยต้องมีสภาพเป็นแบบนี้ แม่งใครมาก่อไฟในรถกูวะเช้าวันต่อมาบักแฟงก็รีบปลุกบักเอสแต่เช้า แล้วบอกว่ามันอยากจะไปโรงเรียนกับบักเอสด้วยเพราะเบื่อการที่จะต้องโดนมัดเป็นหมาอยู่หลังบ้านเนื่องจากมันร้อนเกินกว่าที่หมาแวมไพร์จะทนได้บักเอสก็บอกว่าโอเคเขาก็เลยแอบเอาบักแฟงใส่กระเป๋าและบอกให้บักแฟงแอบอยู่ในล็อกเกอร์จนกว่าที่บักเอสจะเลิกเรียนแม่งโดนมัดอยู่หลังบ้านน่าจะดีกว่านะและอีกสักพักเจ๊วอก็มาหาครูใหญ่และยื่นข้อเสนอให้กับครูใหญ่จอมขี้เกียจว่าให้ครูใหญ่ทำยังไงก็ได้เพื่อให้โรงเรียนนี้ถูกปิดเพราะมันอยากจะให้โรงเรียนนี้เปลี่ยนมาเป็นโรงงานผลิตครีมแถมบอกว่าจะให้ครูใหญ่มาร่วมงานด้วยโดยเสนอเป็นค่าจ้างที่มากกว่าเงินเดือนปกติที่ครูใหญ่ได้รับถึง4เท่าครูใหญ่ก็บอกว่าโอเคเงินขนาดนี้ใครมันจะปฏิเสธได้ลงคอในขณะเดียวกันที่บักเอสที่ตอนนี้ก็เหมือนจะสนิทกับน้องสกาล่ามากขึ้นแต่เพื่อนสาวของสกาล่าก็ไม่โอเคเพราะบักเอสมันเป็นเด็กขี้เชยและโด่งดังในเรื่องของการหงายเงิบอีเด็กแสบคนนี้ก็เลยเข้ามาป่วนทั้งคู่จนทำให้โกโก้หกใส่กางเกงของบักเอสในขณะเดียวกันที่บักแฟงที่ตอนนี้เกิดอาการหิวเยลลี่แบบสุดๆมันก็เลยพุ่งเข้ามาที่โรงอาหารและทำการแวบขึ้นมาแดกเยลลี่บนโต๊ะอาหารจนทำให้โรงอาหารต้องเกิดความโกลาหลแต่เยลลี่แค่นี้มันก็ยังน้อยเกินไปบักแฟงก็เลยพุ่งเข้ามาขโมยแดกในห้องครัวแถมยังแวบเข้ามาสะกดจิตไอเด็กคนนี้เพื่อให้โกโก้เลอะเสื้อผ้าของเด็กดวงซวยทั้งที่มันไม่ได้ทำอะไรให้เลยสักนิดแม่งทำไมต้องเป็นกูวะแต่เจ้าเด็กคนนี้ก็ไม่ใช่เด็กดีเพราะมันเป็นหลานของครูใหญ่แล้วบอกว่าจะช่วยคุณลุงโดยการจะทำให้วงดนตรีประจำโรงเรียนที่ลงแข่งต้องผิดกฎเพื่อที่คุณลุงจะได้พอใจในตัวของหลานคนนี้ทำทุกอย่างเพื่อให้ลุงพอใจและสักพักสกาล่าก็มาขอโทษบักเอสที่เพื่อนของเธอทำให้โกโก้หกใส่เมื่อกี้บักเอสก็ไม่โอเคเพราะคิดว่าสกาล่าร่วมมือกับเด็กพวกนั้นแต่ในขณะที่กำลังคุยกันสกาล่าก็เห็นว่ากระเป๋าของบักเอสมันดิ้นดุกดิกดุกดิกเธอก็เลยถามว่าข้างในกระเป๋ามันคืออะไรบักเอสก็ไม่อยากจะปิดบังและงัดบักแฟงออกมาให้ดูบักแฟงที่ปากมากก็ไม่รอช้ารีบพูดกับน้องสกาล่าทันทีไม่รีรอทำให้สกาล่าต้องตกใจเพราะยังไม่เคยเจอหมาพูดได้มาก่อนเหมือนกันใครมันจะไปเคยเจอบักแฟงก็เลยเล่าเรื่องราวชีวิตของมันแบบละเอียดว่าเมื่อ500 ปีที่แล้วมันปกป้องเจ้านายของมันด้วยการกระโดดเข้าไปขวางแวมไพร์จนทำให้มันโดนกัดและกลายเป็นแวมไพร์ซะเองซึ่งหลังจากนั้นบักแฟงก็ถูกดูแลเป็นทอดเป็นทอดจากรุ่นสู่รุ่นเรียกได้ว่าเป็นภาระตระกูลของบักเอสมาอย่างยาวนานถึง500 ปีจะทำยังไงได้ก็กูไม่ตายแต่ถึงบักแฟงจะอยู่มาถึง500 ปีมันก็ยังอดไม่ได้ที่จะเล่นวิ่งคาบไม้เหมือนกับหมาธรรมดาบ้านๆทั่วไปทำให้บักแฟงที่วิ่งเหนื่อยมันทั้งวันต้องหมดแรงและหลับตั้งแต่ยังไม่มืดแบบนี้ถึงเป็นผีหมาก็ยังมีการหมดแรงเหมือนกัน วันต่อมาน้องสกาล่าก็รีบบึ่งมาหาบักเอสแต่เช้านั่นก็เพื่อจะเอาชุดมาให้บักแฟงใส่เพราะบักแฟงมันบ่นว่าร้อนเวลาที่โดนแดดทำให้บักแฟงผีหมาต้องมีสภาพเป็นแบบนี้แม่งหมดกันผีหมาแวมไพร์และอีกสักพักบักแฟงก็แอบเข้ามาที่ครัวของโรงเรียนเพื่อจะแอบมากินเยลลี่สีแดงเหมือนเดิมแต่แม่ครัวก็พากันบ่นว่าหาซื้อเยลลี่สีแดงไม่ได้เพราะเมื่อวานเจ๊วอกับบักแฟรงค์มันพากันเหมาเยลลี่สีแดงไปจนหมดและในขณะที่บักแฟงกำลังหิวจู่ๆบักแฟรงค์ก็เข้ามาในครัวเพื่อจะมาจับเจ้าผีหมาตามที่เจ๊วอสั่งมาแต่บักแฟงที่รู้ทันมันก็เลยใช้พลังสะกดจิตสั่งให้บักแฟรงค์กลายเป็นไก่บักแฟรงค์ก็เลยตีปีกและร้องกระตากกระตากแม่ครัวที่เห็นเขารำคาญก็เลยเอาแป้งทอดกรอบมาสาดใส่บักแฟรงค์จนมันต้องเละตุ้มเป๊ะไปทั้งตัวแบบนี้ดีและจะได้ขาวๆแต่ถึงบักแฟรงค์กับเจ๊วอจะโดนผีหมาเล่นงานมาอย่างหนักมันทั้งคู่ยังไม่ละความพยายามและทำการผสมเยลลี่ที่พวกมันเหมามาทั้งหมดพร้อมกับเปิดพัดลมเพื่อให้กลิ่นเยลลี่ลอยไปเตะจมูกเจ้าผีหมาซึ่งมันก็ได้ผลนะครับเพราะจู่ๆบักแฟงก็โผล่มาแต่ไอ้สองตัวนี้ก็ยังไม่ทันได้จับผีหมาจู่ๆตาแก่ภารโรงก็โผล่มาจับบักแฟงแล้วบอกว่าจะพาเจ้าหมาตัวนี้ไปขังที่ห้องกักกันสัตว์บักเอสที่เห็นก็บอกว่านี่มันหมาของกูแต่ภารโรงก็ไม่สนใจเพราะนี่มันคือหน้าที่ที่ภารโรงจะต้องรับผิดชอบแม่ที่มาเห็นก็ด่าว่าบักเอสเป็นชุดเพราะไม่คิดว่าลูกจะพกหมามาเรียนด้วยแถมครูใหญ่ที่ผ่านมาพอดีก็เนียนด่าสองแม่ลูกไปอีกชุดใหญ่ทำให้แม่โกรธอย่างหนักเธอก็เลยลงโทษบักเอสด้วยการกักบริเวณบักเอสไว้ในห้องนอนทั้งที่ความผิดทั้งหมดมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับบักเอสเลยสักนิดกูทำอะไรก็ผิดในขณะเดียวกันที่บักแฟงที่ตอนนี้เพิ่งจะแหกออกมาจากกรงขังแต่ก็ไม่มีแรงพอที่จะออกไปจากที่นี่เนื่องจากร่างกายขาดเยลลี่อย่างหนักมันก็เลยกดโทรศัพท์มั่วๆแล้วบอกกับโอเปอเรเตอร์ว่าให้ต่อสายไปที่บ้านให้หน่อยแม่ที่รับสายก็ถามว่าใครโทรมาเจ้าผีมาก็บอกว่านี่แฟงเองจะไม่ได้รอเราคนบ้านเดียวกันแม่ก็เลยคิดว่ามีคนโทรมาอำเธอก็เลยตะโกนบอกกับบักเอสว่ามีคนชื่อเหมือนหมาบ้านเราโทรมาบักเอสก็เลยรีบโทรกลับบักแฟงมันก็ดีใจแล้วบอกว่ารีบมารับกูด่วนเลยเพราะตอนนี้กูโคตรจะหิวเยลลี่อยู่มาตั้งหลายร้อยปีจะมาตายทุเรศแบบนี้ไม่ได้แต่จู่ๆไอ้สองตัวแสบนี่ก็โผล่มาบักแฟงที่เห็นก็เอือมระอามันก็เลยใช้พลังสะกดจิตสะกดให้ไอ้สองตัวนี้กลายเป็นแมวทำให้มันทั้งคู่ยืนเมินและทำท่าทางเหมือนกับแมวเหมียวซะอย่างนั้นอยู่ดีๆก็อยากเป็นแมวแบบไม่มีเหตุมีผลซึ่งมันก็ประจวบเหมาะกับที่บักเอสและสกาล่าก็มารับบักแฟงพอดีพอดีบักแฟงและเด็กๆก็เลยพากันรีบวิ่งหนีออกมาจากห้องขังหมาทันทีจากนั้นเด็กทั้งสองก็หมาหนึ่งตัวก็มาที่งานประกวดดนตรีที่ตอนนี้โรงเรียนต่างๆก็พากันมาแสดงโชว์กันอย่างเต็มที่แต่ถึงกระนั้นบักแฟงกับเจ๊วอก็ไม่ยอมลดละยังจะหน้าด้านหน้าโทรมาตามจับผีหมาอีกเหมือนเดิมแต่บักแฟรงค์มันก็โคตรจะกากและโดนเด็กพวกนี้เดินชนจนกระเด็นกระดอนไปซะอย่างนั้นโง่ตั้งแต่คิดจะจับผีหมาและในขณะที่หลังเวทีกำลังวุ่นวายด้านหน้าเวทีก็มาถึงคิวโรงเรียนของบักเอสแต่ก็ยังไม่ทันได้บรรเลงเพลงจู่ๆครูใหญ่ก็ขึ้นมาบนเวทีและบอกกับทุกคนว่าโรงเรียนกูน่ะขี้โกงพร้อมกับหลักฐานยืนยันว่าหลานของกูน่ะไม่ได้ตีกลองสดแต่เป็นโปรแกรมตีกลองที่เตรียมจะโกงตั้งแต่แรกแล้วทุกคนก็เลยพากันงงเป็นไก่ตาแตกเพราะไม่คิดว่าครูใหญ่มันจะหักหลังโรงเรียนของตัวเองแบบนี้คณะกรรมการก็เลยปรับให้โรงเรียนนี้แพ้แต่เด็กแม่ก็บอกว่าถ้าไอเด็กคนนี้มันขี้โกงแค่คนเดียวเขาเปลี่ยนมือกลองจะได้ไหมอย่าตัดสินทั้งวงจากคนเลวแค่คนเดียวคณะกรรมการก็บอกว่าโอเค ถ้าหาได้ก็เอาขึ้นมาตีได้เลยบักเอสที่อยากจะแก้ตัวอยู่แล้วก็รีบวิ่งขึ้นไปบนเวทีทั้งที่อีพวกนี้ไม่ได้อยากจะให้เขามาร่วมวงแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะต้องแก้สถานการณ์ไปก่อนบักเอก็เลยมานั่งตีกลองและจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบไปกับทุกคนได้ดูจนทำให้ทุกคนต้องตกตะลึงเติงๆเพราะมันตีเกินกว่าเพลงที่วงกำลังเล่นก็คือตีล้นเกินกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาตีกันแต่มันก็ดันเป็นผลดีเพราะทุกคนก็ชอบใจและพากันตบมือจนดังสนั่นไปทั่วหอคณะกรรมการก็เลยตัดสินให้วงของพวกเขาชนะเลิศทำให้โรงเรียนไม่ต้องปิดตัวและกลับมาให้บริการเด็กๆที่ต้องการเรียนดนตรีอีกครั้งเรียกได้ว่าโคตรพ่อโคตรแม่เหลือเชื่อเลยก็ว่าได้ส่วนเจวอนและบักแฟงก็โดนตำรวจจับข้อหาไล่จับเด็กกับไล่จับหมาไปทั่วมั่วไปหมดแต่ก็ยังไม่หมดแค่นั้นเพราะเจ้าหลานตัวแสบของครูใหญ่ก็บอกกับคณะกรรมการโรงเรียนว่ามันไม่ได้อยากจะโกงตอนแข่งแต่คุณลุงสั่งให้กูทำเอาไอ้หลานเลวบักกรรมการใหญ่เมื่อรู้แบบนั้นก็เลยไล่ครูใหญ่จอมหลอกลวงออกทันทีเพราะมันชั่วช้าสามานเกินไปสมน้ำหน้าและสักพักสกาล่าก็เอาเซรุ่มกันแสงแดดที่เธอคิดค้นมาให้บักแฟงหมาแวมไพร์เพื่อที่บักแฟงจะได้ไม่ร้อนและใช้ชีวิตเหมือนกับหมาทั่วไปได้ตามปกติถึงแม้จะไม่ได้หายจากการเป็นผีหมาก็ตามยังไงก็ต้องเป็นผีหมาต่อไปซึ่งหนังมันก็ตัดจบโดยไม่ได้บอกว่าบักเอ็กกับน้องสกาล่าจะสานสัมพันธ์ความรักในวัยเด็กจนไปถึงการสแวกแก๊กเลยหรือเปล่าเรียกได้ว่าเสียเวลาดูสุดๆทั้งเรื่องกูก็รอแค่ฉากนี้แหละแม่งโคตรน่าเสียดายและเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ